ดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาอัปเดตข่าวสารต่อ จะมาอัปเดตข่าวสารแสงทองฟินแลนด์
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ชีวิตครอบครัวพริแพรวพราวใช่คุณแพรวพราวคุณบิ๊กผู้ใหญ่ฟินแลนด์โอ้ยมีความสุขอบอุ่น
อืม อบอุ่นมาก ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือ
แม่น
ทำอะไรก็ แบบปัง
ค่ะ
ยิ่งแบบวงหมอลำเพิ่นเนาะแฮ
อืม
งใหญ่แฮงแบบอลังการแล้วก็บวกด้วยที่ว่ามีนักร้องนักอะไรแบบว่าเข้ามาเรื่อยๆน้องๆเข้ามาแบบ
แม่น เยอะแยะแรงค่ะ
เสริมทัพแล้วก็มีลำเรื่องต่อกลอนมีอีหยังขึ้นมาเรื่อยๆเห็นบ่จะเห็นบ่
เห็นใส่สุดพงสุดเพชรโอ๊ยเลิศคักพี่น้อง
แม น อย่างเลิศอย่างสวยอลังการ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เป็นวันไหว้ของครอบครัวทางครอบครัวบอดบีกผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนาะแม่แพรก็ได้โพสต์ว่าชินเจียยู่อีชินนีห้วยใช้สวัสดีวันตรุษจีนค่ะ
ค่ะ แม่น อืม
ปีที่ 5 แล้วนะที่แม่แพรว ที่พ่อบิ๊กเนาะได้พาแม่แพรวมาไหว้บรรพบุรุษ แม่แพรวไม่ใช่คนจีนแม่แพรวก็เป็นคนอีสานบ้านๆคือเฮานี่แหละค่ะ
ค่ะ
แต่พอบิ๊กเพิ่นเป็นเชื้อสายเวียดนามปู่ย่าทวดเพิ่นเป็นเวียดนามแท้ๆค่ะ
อืม
แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่น้องโตเกียวมาไหว้บรรพบุรุษในวันตรุษจีนด้วยนะ มีน้องนาริตะด้วยแล้วก็ครอบครัวเพิ่นค่ะ ขอให้ปู่ย่าตายายและญาติพี่น้องและแฟนคลับทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมากๆ ขอให้ครอบครัวเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ นี่ค่ะโอ้ยแล้วมีงานทุกวันด้วยนะ
อืม ค่ะ
คืนนี้แม่แพรวก็ทำการแสดงอยู่ที่วัดเขาน้อยตำบลหนองว่าอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วค่ะ เจอกันนะคะ แฟนคลับกลับไปหากำลังใจร้ายอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่า
แม่น
แสงทองฟินแลนด์ไปใส่นี่อุ้ยคนล้น
คนก็ไปหลายคัก
แมนคนล้นค่ะ แล้วเรื่องชุดเรื่องอะไรแม่แพรวเนี่ยก็คือไม่ซ้ำกัน สาวคำพลอย
ค่ะ
เจ้าเห็นบอมสุดแต่ละสุดมีแต่ออกมานี่อุ้ยคุณแม่
อืม แม่นสวยทุกชุด ก็คือปังทุกชุดนั่นเอง
สวยแล้วก็คุณแม่เซ็กซี่
อืม
แล้วความเซ็กซี่ของแม่แพรวมันก็เลยกลายเป็นว่า
โอ
คนนะเอาไปพูดต่างๆ
๊ย
นานา
ค่ะ
คนเอาไปวิจารณ์อะสวาเนาะ
อืม แม่น ๆ
คนเอาไปว่าเอาพี่น้องหมอลำสิ่งเด้อค่ะ เจ้าสิไปยืนสวดมนต์พนมมือให้คนหนาวิธีเขาสิม่วนบ่
อืมไปยืนร้องนิ่ง
จะสิไปยืนอยู่ซื่อ
ๆ มันก็บ่ได้ แม่นบ่คะพี่น้องเออ
แมน มันก็ต้องมีการ entertain มีการเต้นมีการอะไรแบบใช้
อา
ลีลาอะไรสักหน่อยหมอลำซิ่งใช่ไหมสาวอำพลอย
อืมแม่นๆค่ะ
นั่นแหละ มันก็เลยเกิดประเด็นดราม่าที่ว่าเรื่องชุดแม่แพรวก็คือเท่าทุกมือนี่ก็ยัง อันเว้ากันเรื่องการเต้นการแต่งตัวของแม่แพรวนี่
อืม ค่ะ
พอดีเอ่ยไปเห็นมาเอ่ยก็เลยแบบว่าอยากเอามาพูด ถ้าให้แม่แพรวมาพูดเองคือแม่แพรวฟาดค่ะ
แม่น แม่น ก็คือ
ฟาดตรงๆเลยค่ะ
เจ็บพี่น้องขา
แมนแล้วยัง อันนั้นเนาะเอ่ยไปเห็นมาก็คือว่า คือแม่แพรวใส่ชุดสีแดงแล้วก็เต้น
ค่ะ อืม
แล้วมีเห็นคอมเมนต์หนึ่งส่วนมากก็จะบอกว่าไม่เหมาะสมไม่อะไรใช่ไหมล่ะแล้วมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ว่าแล้วทำไมวงนี้ไม่มีใครดู อ้าว
อ้าว
พี่ก็เลยสะดุดตรงนี้ไง เออ ไม่มีใครดู เอ้า
ฮู้ได้จั่งใดว่า
แสงทองฟินแลนด์ค่ะ
ค่ะ
คนติดตามล้านขึ้นค่ะ ขนาดเฟซส่วนตัวแม่แพรวนี่ค่ะ
เฟซส่วนตัวก็ยังล้าน
คนติดตาม 1,100,000 ขึ้นนะคะ แล้วเฟซผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เฟซส่วนตัว ขนาดส่วนตัวเนี่ย คนก็ติดตามเป็นล้านค่ะ เพจอีกละค่ะ หาให้เบิ่งก่อนเด้อ เพจแพรวพราวแสงทอง แล้วก็บ้านฮักอีกต่างหากนะคะ อันนี้ก็คือบ้านฮักก็บ้านใหญ่นะคะ บ้านหลังใหญ่ เนี่ย หมอลำแพรวพราวแสงทองเนี่ย อยู่ในเพจแม่แพรว หมอลำแพรวพราวแสงทอง คนติดตามยัง 2 ล้าน อ่ะ ไม่มีคนดูได้ยังไง แล้วลงคลิปแต่ละคลิป แล้วมีเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะ
แม่นเพราะว่าสิ
เออ
อุ้ย อันนี้ขนาดแค่เพจหมอลำเด้
ว่าสิเอา
เพจขายคงขายของ เพจหยัง มีคนรู้จักเบิดพี่น้อง
แม่น ล่าสุดคนดูไลฟ์สดล่าสุดนะ ก็ยังเป็นแสนขึ้น อ้าว เบิ่งติล่ะ บ่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังถ่ายอีหยัง คนสนใจเพิ่นน่ะ
แม่น
มีแต่แสนขึ้น สาวคำพลอย เออ เฮาก็เลยสะดุด เอ้า เป็นหยังคือว่าบ่มีคนเบิ่ง ว่าแล้วหมอลำวงนี้บ่มีคนเบิ่ง เฮาก็เลยอยากออกมาเว้า นี่ นี่ เฮาสิเบิ่งคอมเมนต์ แล้วเป็นประเด็นตรงนี้สาวคำพลอย ชุดนี้ที่แม่แพรวเต้นเนี่ย แล้วก็เอนเตอร์เทนนั่นคนเบิ่งหน้าเวทีเออ
ค่ะ
นี่ นี่ แม่แพรวก็บ่ได้หยัง ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็อยู่เด้ ขนาดผัวเขา เขายังบ่ว่า เออ แล้วเจ้า
เป็นไผ
แม่ แล้วเจ้าเป็นไผ บ่มักเป็นหยังคือบ่เลื่อนผ่าน คือบ่กดผ่าน เป็นหยังก็คือมาคอมเมนต์แบบ
ให้มันกระทบจิตใจเพิ่นซื่อๆ
แม่น ให้เพิ่นออก แล้วล่าสุดนี่ก็คือโพสต์ทุกวันเลยนะ แล้วก็นาทีแต่ละนาทีนี่ต่อกันเลยนะ
ค่ะ
บางคนก็คือแบบว่าไม่ชอบ เออ อุบาทว์ ไม่มีคนดู ถึงล่ะไม่มีคนดู ว่าซั่น แฟนคลับก็เลยมาตอบโต้ว่า มีก็มีแต่พวกหื่นกามละครับที่ไปดู คนนี้บอกว่าจังซี่แหม เอา แล้วก็ FC ตัวจริงบอกว่า FC เขาเยอะนะ ไปอยู่ไหนมาคะ คนล้นสังกะสีทุกงานค่ะ
ค่ะ
อันนี้แฟนคลับตอบกลับล่าสุด 3 ชั่วโมงนี่ คนนี้ก็มาตอบอีก ทำไมรู้ว่าไม่มีคนดูคะ วงนี้เขามี FC เยอะมาก ล้นทุกงาน ก่อนจะว่าเขาน่ะ เช็คดูตัวเองหรือยัง เขาว่า เขาตอบคอมเมนต์ตอบกลับคนนี่เอา เออ แรงนะ หน้าตาสวยนะ แต่ทำแบบนี้แบบคอมเมนต์ติดลบมาก แต่ละคนน่ะ เออ หมด
แต่ว่าส่วนมากคิดว่าบ่น่าจะเป็น FC
แม่น อันนี้
น่าจะเป็นแบบคนเลื่อนผ่าน บ่ได้มักหมอลำอะนะ
ใช่ ใช่ เพราะว่ามันเป็นคลิปเรียวค่ะพี่น้อง คลิป แล้วก็ไปอยู่ไสมาแล้วบ่ฮู้จักแม่แพรวแหม
ค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ ชอบค่ะ ชอบคนที่เขาอยู่ดีมีกินแล้วก็กล้าแสดงออก เห็นบ่ แม่แพรวน่ะ กับพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เขาหาเงินได้เท่าใดล้าน ร้อยล้าน พันล้าน เขาก็ยังทำอาชีพเดิมเหมือนเขา ยังเป็นหมอลำซิ่ง ยังเต้นยังอะไร
ค่ะ
ถึงคนจะดูถูกคนด่าเขาว่าสารพัดอย่าง เขาก็ยังทำ เพราะว่าเขารักในอาชีพของเขา และคุณล่ะ มีเหมือนเขาไหมไปว่าเขา สาวพลอย มึงติล่ะ พวกที่บอกว่าเขาไม่สวยนะคะ พวกที่บอกว่าเขาไม่สวย อุบาทว์ทุเรศ ก็ไม่ต้องไปเสือกสาระแนค่ะ คนนี้พูดถูก ไม่ต้องเข้าไปดูค่ะ แล้วก็อย่ามาดราม่า อย่ามาบูลลี่ งูขี่อยู่นี่ว่าซั่น ไปผีป่าช้าพุ้น อย่ามาตำหนิติเตือนผู้อื่น อย่ามาแต่ง ถ้าบ่มักก็คือบล็อกถิ่มค่ะ บ่ต้องมาสน จะได้บ่เห็นเขาเนาะ ขนาดผัวเขานะอยู่ข้างๆ เห็นบ่ คนนี้เว้าถืก เขายังบ่ว่าเมียเขาเลย บ่มักก็ไปไกลๆ ค่ะ เชิญเลื่อนผ่าน คนฮักแสงทองฟินแลนด์เยอะมากค่ะพี่น้อง
เออ เพิ่นคือเว้าถืกใจแท้
เว้าถืกใจ โอ้ เฮาก็ยังว่า เอา
แม่น ขนาดผัวเพิ่นอยู่ข้างๆ เพิ่นยังบ่ว่าอีหยัง เจ้าเป็นผู้ใด หน้าตาก็บ่เคยเห็น โอ้ย
เออ บางทีคนนี้แฮงปากหมา เอา ว่าเลยแหละ คนบ้านไผ่ป่าโพชัน ว่าซั่น ว่าแม่นใหม่พัชรีจังไรแล้ว
เอา
เออ นี่ยิ่งจังไรคักไปอีก ว่าซั่น ป๊าด เจ้าไปอยู่ไสมา เบิ่งหน้าเบิ่งดู ผู้ชายเดี๋ยวนี้ซะมาปากหมาแท้ เอา เออ เป็นการขายขำหรือความบันเทิง คนเต้นก็ม่วน คนเมาก็ชอบใจ ตามยุคตามสมัย เออ สามารถเห็นได้ทั่วไป มีทั้งคนชอบและก็ไม่ชอบ ปล่อยผ่านค่ะ อันนี้คนนี้ก็พูดถูก เออ มันสมัยไหนแล้วคะ เขาเป็นหมอลำซิ่ง ไม่ใช่หมอลำซิ่งแต่ก่อนที่แบบแต่งโตนิ่งๆ แล้วก็เต้นหน้านิ่ง บ่ม่วนบ่หยัง
บ่ปานนั้นผู้ใดสิ เอนจอย บ่จอยนำเด้
เอนจอย บ่เอนเตอร์เทน บ่หยัง
ค่ะ
แล้วไผสิจ้าง อ้าว เจ้าภาพทั้งนี้สิจ้างข่อย เป็นข่อยข่อยก็บ่จ้าง
เจ้าภาพ
มาร้องเพลงซื่อๆ แล้วก็บ่เต้น ร้องเพลงม่วนๆ ลำซิ่ง ก็บ่เต้น ก็
เจ้าภาพจ้างเขาก็อยากให้มาม่วนมาเอนจอยกัน
แม่น เออ หมอลำพี่แพรวพราวนี่แหละ
ค่ะ
เป็นคนที่โดนดูถูกดราม่าเยอะมากเลย ตั้งแต่เขาทำข่าว
ไม่ว่าจะเป็นบอส
แม่น
ลูกน้องก็โดน
ใช่
โอ้ย
แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ ค่ะ จะถืกดราม่าส่วนมากเพิ่นจะปล่อยผ่านแล้วเนาะ จะบอกว่า เออ ผัวแพรวพราวน่ะไปเอาผัว ไปเอาหยัง ไปเที่ยวกลางคงกลางคืน ไปอันนั้นนี่ สารพัดอย่าง แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบ่สน เพิ่นทำหน้าที่เพิ่นดีที่สุดแล้ว เพิ่นเป็นหัวหน้าครอบครัว เพิ่นดูแลลูก ดูแลเมียเพิ่น สร้างเฮือน เฮ็ดธุรกิจ เฮ็ดอิหยังเพิ่นแบบเต็มที่แหม เออ นั่นแหละ แล้วเจ้าคนที่เว้าน่ะ มีคือเพิ่นบ่ จั่งซี้แหม จะดูถูกเพิ่น
บ่มีดอก ส่วนมากเว้าให้ผู้อื่นอันนี้มันบ่มี
นั่นแหละ
เหมือนกับคนบ่เจริญจั่งซี้นะ เว้าให้ผู้อื่นนะ
อีหลี
โอ้
ขวัญใจป้าเลย ค่ะ น้องแพรว คนนี้บอกขนาดว่าเขารุ่นป้ารุ่นแม่เราหลายปีเขายังรู้เลย เออ มองเป็นศิลปะค่ะ มองเป็นศิลปิน มองเป็นศิลปะความงามค่ะ เออ หมอลำซิ่งค่ะ เพิ่นบ่ได้เป็นหมอลำ เพิ่นบ่ได้ใส่ชุดหมอลำหมู่ที่เป็นชุดเพชรยาวๆ แล้วก็มายืนแบบลำเรื่องค่ะ
สิมาฟ้อนหวานก็บ่ได้ แม่น เป็นหมอลำซิ่ง
แม่น อันนี้เพิ่นเอนเตอร์เทน แต่ว่าเฮาย้านเพลงมีลิขสิทธิ์เนาะ เฮาขอเปิดแหน่เด้อพี่น้อง ท่าเต้นเพิ่นเนาะ นี่ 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 อ่ะ เห็นบ่นี่ เออ นี่ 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 เต้นในชั่วขณะ แล้วก็มีคนหน้าเวทีมาขอกระเป๋าอันนี้ใส่ เพิ่นก็ใส่ เพิ่นก็เล่นนำ เห็นบ่ เพิ่นก็บ่ได้มีอีหยัง แค่บ่กี่วิ บ่จักนาที แบบเขาด่าลาวหลายขนาดเลย อุ้ย ข้อยอยากให้แม่แพรวออกมาเว้าเด้เนาะ คันแม่นลาวเว้านี่เจ็บค่ะ ซุมเจ้า แล้วแฟนคลับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แฟนคลับเขาก็ โอ้ย ม่วนค่ะแม่ เพราะว่าเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าแม่แพรวน่ะเป็นกันเองนะ สาวคำพลอย
ค่ะ
แม่แพรวน่ะ ส่วนมากคนจะว่าหยิ่งแต่กี้เนาะ บ่ฮู้จักแม่แพรวตรงตัวจริงๆ จะว่าแม่แพรวหยิ่ง ก็เลยแบบ แม่แพรวก็เลยพยายามเอนเตอร์เทนทุกอย่าง เห็นบ่
แม่นๆๆ
พยายามคุย พยายามถ่ายรูป พยายามอะไรทั้งทุกอย่าง ก็คือถ้าคนมันไม่ชอบ จะทำยังไงมันก็ไม่ชอบ
แม่นค่ะ
คนอิจฉายังไงมันก็อิจฉานั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็เลยปล่อยผ่าน เฮาเป็นกำลังใจให้เนาะ แม่น เป็นกำลังใจให้แม่แพรวแล้วก็ทีมงานทุกๆ คนแสงทองฟินแลนด์ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรอุปสรรค ขอให้ผ่านพ้นไปได้ดี เชื่อว่าแม่แพรวรับมือได้อยู่แล้ว เพราะว่า
แม่น ส่ำนี้เบสิกค่ะ ง่ายๆ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในวงการนี้ก็คือโดน
ใครตัวเพิ่นบ่เอาเฟซมาตอบโต้พวกนี้ เพิ่นอาจจะ บางทีเพิ่นอาจจะเห็นอยู่ โอ๊ย ปล่อยมันไปโลด ม่วนมันเว้า เพิ่นจั่งสิว่านะ
ก็บ่ได้หาเงินมาใช้ดอก เว้าไปจั่งซี้
แม่น แต่เราก็ยินดี แล้วก็รักครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ รักพี่แพรว รักบอสบิ๊ก รักผู้ใหญ่ฟินแลนด์จั่งซี้แหม เฮาก็แบบว่าอยู่ข้างตลอด อยู่ข้างสนับสนุน คอยสนับสนุนตลอด มีข่าวคราวอะไรนานๆ ทีเรามาอัปเดตบ้าง
ใช่
นั่นแหละ ฝากแฟนคลับแสงทองฟินแลนด์กดไลค์กดแชร์ให้เราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ให้เราทำคลิปต่อไป เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตดีๆ เกี่ยวกับบ้านแสงทองฟินแลนด์เราจะมาอัปเดตเนาะ แต่ว่าอันนี้คลิปนี้เราขอแบบออกมาปกป้องหน่อย ใช่ ออกมาพูดหน่อย พวกที่แบบเป็นอย่างเงี้ย ประเภทอย่างเงี้ย ประเภทที่
หลายแฮงค่ะ
นั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าเฮาก็ไปละค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะ สำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย